สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กป้อมเทชี้เป็นเรื่องของปารีณาโดนปปช.ฟันไม่ใช่เรื่องผมจะไปรู้ได้ยังไง วันที่ 23 มีนาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชี้มูลความผิดนางสาวปารีณาไกรคุปต์สส.จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐจงใจแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อมูลที่ควรแจ้งให้ทราบว่าเป็นเรื่องของปารีณาไม่ใช่เรื่องของผม ถามผมทำไมผมจะไปรู้ได้อย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่าที่ไปถามเนื่องจากพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรกล่าวว่าหัวหน้าพรรคก็ต้องรู้เรื่องในพรรคเรื่องนี้น่ะต้องรู้หรือเปล่าเพราะเป็นเรื่องของนางสาวปารีณาที่ไปทำอะไรก็ต้องตอบและสื่อก็ให้ไปถามนางสาวปารีณาเมื่อถามถึงการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ 3 เมษายนนี้จะมีการปรับโครงสร้างตัวบุคคลอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวว่า เพิ่มเติมบุคคลเท่านั้นเมื่อถามย้ำว่าจะมีการวางตัวบุคคลอย่างไรพลเอกประวิตรกล่าวว่ายังไม่รู้เลยว่าเป็นใครยังไม่รู้เลยว่าที่ประชุมจะเลือกใคร ผู้สื่อข่าวถามว่าในการประชุมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์ที่ตนละสิ เมื่อถามย้ำว่าจะเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปร่วมในการประชุมหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวย้อนว่าไปได้หรือไปไม่ได้ไปร่วมในพรรคไม่ได้เลยคนอื่นไม่ได้ผิดกฎหมายเมื่อถามว่าการประชุมในวันดังกล่าวจะชัดเจนเรื่องของการสนับสนุนบุคคลที่จะลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่พลเอกประวิตรกล่าวว่าเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณความคืบหน้าล่าสุดจุรินทร์เผยอภิสิทธิ์เตรียมมาช่วยหาเสียงเลือกตั้งกทม.ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ที่พรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงการวางตัวผู้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิก สภากรุงเทพมหานครหรือสก.
นายจุรินทร์กล่าวว่าตนมอบหมายให้กับนายองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคดูแลกรุงเทพมหานครพิจารณาว่าควรเป็นใครมาทำหน้าที่นี้ โดย ต้องเป็นผู้ที่สามารถเข้ามาขับเคลื่อนได้เพราะคนที่มาเป็นผอ.การเลือกตั้งต้องมีทีมงานซึ่งทีมงาน ประชาธิปัตย์เข้มแข็งอยู่แล้วและทีมงานทุกคนเดินหน้ามาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีการประกาศตัวดังนั้นการทำงานของเราทุกอย่างมีความต่อเนื่อง เมื่อถามว่ากรณีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เคยระบุว่าจะเชิญนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาช่วยงานในการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครครั้งนี้มีความชัดเจนอย่างไรบ้าง นายจุรินทร์กล่าวต่ออีกว่านายอภิสิทธิ์บอกว่าจะประสานงานกับนายองอาจเมื่อถามว่าจะถึงขั้นให้นายอภิสิทธิ์มาเป็นผอ.การเลือกตั้งดังกล่าวด้วยหรือไม่ นายจุรินทร์กล่าวว่าคงไม่รบกวนถึงขั้นนั้นแต่นายอภิสิทธิ์ได้แจ้งมาแล้วว่าสนับสนุนพรรคอยู่แล้ว เพราะเป็นสมาชิกพรรครวมถึงเป็นผู้ที่พวกเราเคารพนับถือและให้ความสำคัญ เช่นเดียวกันกับอดีตหัวหน้าพรรคทุกคนส่วนการจะมาช่วยหาเสียงอย่างไรนั้น นายองอาจจะเป็นผู้ประสานงานกับนายอภิสิทธิ์ ความคืบหน้าล่าสุดถึงคิวพลังประชารัฐเลือดไหลลูกสินแสดังยื่นลาออกย้ายซบพรรคเศรษฐกิจไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 8 นาฬิกานายคมสัน พันวิชาติกุลหรือสินแสโจ้สมาชิกพรรคพลังประชารัฐมอบหมายให้นายอัษฎา พันวิชาติกุลน้องชายและสมาชิกพรรคในฐานะคณะทำงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งนี้นายคมสันและนายอัษฎาเป็นบุตรชายของนายภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลสินแสชื่อดังข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายคมสันโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมและน้องชายจะไปยื่นหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐวันนี้เพื่อมาช่วยงานอาน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย โดยครอบครัวผมมีความสนิทสนมรักใคร่กันมานาน อีกทั้ง ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มีพระคุณเมตตาผมเสมอมาซึ่งผมเองไม่ได้อยากย้าย พรรคบ่อยๆเพราะ มันดูไม่ค่อยดี มีหลายท่านถามว่าผมจะลงอะไรหรือเปล่า ผมยังไม่ทราบ ยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้ เป็นเรื่องของอนาคต ค่อยดูกันอีกทีว่าหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคจะมีการวางตัวอย่างไร แต่ที่ตั้งใจคือมาช่วยงานของพรรค ท้ายสุดต้องขอกราบขอบพระคุณพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคที่เมตตาให้โอกาสผมได้มาทำงานกับพรรค รวมทั้งนายจักรพันธ์ พรนิมิตร สส และหัวหน้าภาค กรุงเทพมหานคร และพี่น้องพลังประชารัฐทุกท่านที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ถึงแม้จะเดินคนละเส้นทางแล้ว แต่เชื่อว่า เรานั้นมีอุดมการณ์เดียวกัน คือทำงานเพื่อประเทศชาติ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยเผยความหมายทางการเมืองในการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งและโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรบว่าด้วยพรรคการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวสมชัยศรีสุทธิยากรระบุถึงการที่พรรคเพื่อไทยประกาศตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยว่ามีความหมายอย่างไร 1. ครอบครัวใหญ่กว่าพรรค 2. การเป็นสมาชิกครอบครัวทำลายกำแพงข้อจำกัดของพรบพรรคการเมือง ที่สมาชิกพรรคต้องเสียค่าสมาชิก200 บาทต่อปี เป็นสมาชิกครอบครัวไม่ต้องเสียเงิน 3. การเป็นสมาชิกครอบครัวจึงไม่มีข้อจำกัดใดๆแต่กลายเป็นฐานสนับสนุนของพรรคในการเลือกตั้ง 4. ถือเป็นการเดินเกมทางการเมืองใหม่ของพรรคเพื่อไทยแต่ต้องระวังเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์แก่คนในครอบครัวเพื่อไทย เพราะยังถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมืองของพรรคอย่างหนึ่งที่ยังต้องถูกควบคุมโดยพรบพรรคการเมือง 5 มีคำทำนายว่าหัวหน้าครอบครัวคืออีกก้าวที่เข้าใกล้ตำแหน่งผู้ที่พรรคจะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี 6. อุ๊งอิ๊งวันนี้ดูไม่สดใส ไม่เฉียบเท่าการเปิดตัวครั้งที่แล้วน่าจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางหากจะเป็นแบบข้อ 5 ยังต้องเทรนให้มีพลังแบบคุณพ่อและมีเสน่ห์แบบคุณอาอีกนิดความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยจ่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ 23 พฤษภาคมนี้ยุทธพงศ์บอกเพื่อกันบิ๊กตู่ยุบสภาหนี ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงถึงสถานการณ์โควิด -19 ว่าวันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่มีทีท่าว่าจะลดจำนวนลง ขณะที่รัฐบาลไม่มีเงินที่จะนำมาใช้รักษาแล้ว ทำให้เกิดมาตรการการแบ่งสีผู้ป่วยตามความรุนแรงของอาการ ถ้าไม่มีอาการให้กักตัวรักษาที่บ้าน โดยจะมีการแจกยาฟาวิพิลาเวียให้รับประทานที่บ้าน ตนในฐานะสส.มหาสารคาม วันนี้ในพื้นที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก แต่ไม่เห็นยาฟาวิพิลาเวีย มีเพียงยาแก้ปวด จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผอ.สบค.ออกมาชี้แจงว่ายาฟาวิพิลาเวียอยู่ไหน และอย่ามาพูดว่าโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนไม่อันตราย ซึ่งสวนทางกับยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้ใครติดโควิด -19 โรงพยาบาลไม่มีเตียงรับยูเซฟ พลัส ที่บอกว่ารักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชน แต่วันนี้น่ะไม่มีเตียง ระบบสาธารณสุขล่มสลาย เป็นไปตามมีตามเกิด ฉะนั้นน่ะขอให้พลเอกประยุทธ์เตรียมตัวไว้ เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาจะถูกอภิปรายเรื่องการบริหารโควิด -19 ล้มเหลว แน่นอน การประชุมสสของพรรคเพื่อไทย วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบให้หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและตัวแทนพรรคไปร่วมประชุม ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในการเปิดประชุมสมัยหน้า โดยในวันที่ 23 พฤษภาคมเวลา 8:30 น.พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะยื่นญัตติทันทีพลเอกประยุทธ์จะได้ไม่ต้องยุบสภาหนีคุณยุทธพงศ์กล่าว คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าเงินกู้ 500,000 ล้านบาทที่รัฐบาลกู้มาใช้โดยกำหนดกรอบด้านสาธารณสุข 30,000 ล้านบาท ก็บานปลายเป็น 115,000 ล้านบาทล่าสุดขณะนี้เงินกู้ก้อนนี้เหลือเพียง 74,000 ล้านบาท ถ้าเงินตรงนี้หมดก็ไม่มีเงินแล้ว ดังนั้นการที่พลเอกประยุทธ์ขยายเพดานเงินกู้จาก60% เป็น70%ตนอยากให้พลเอกประยุทธ์กล้ากู้เงินเพิ่ม เพราะวันนี้น่ะประชาชนอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะติดโควิดกันทั้งประเทศ ซึ่งการกู้เงินแม้เป็นอำนาจของรัฐบาลในการออกพรก.
แต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เชื่อว่าเสียงตัวเองในสภาจะผ่านหรือไม่ เพราะถ้าโหวตแพ้ในสภาเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก เนื่องจากเป็นพรก.สำคัญ พลเอกประยุทธ์จึงเอาใจสสพรรคร่วมรัฐบาลอย่างมาก เพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพรัฐบาลแล้ว ตนจึงคิดว่าเปิดสภารอบนี้รัฐบาลจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอน